ที่สมโภชน์รับรถศูนย์บาท
สมโภชน์ออกรถศูนย์บาท
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับจากร้านสมโภชน์กรุ๊ปนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับรถตอนเดียวรีโว สองจุดแปด เจ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวนี้แบบสุดคุ้มเลยครับ ทางร้านเราได้ใส่แหนบใส่คอกเสริมเพลาใส่กระทะบรรทุก ในราคาที่ประหยัดนะครับทางร้านก็จะฟรีนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีค่าโอนค่าจัดค่าเอกสารต่างๆฟรีนะครับ มามาแพรวมาดูนี่แพรวนี่คุ้มไหมนี่ ใส่กระทะบรรทุกเปลี่ยนยางให้ใหม่เสริมแหนบเสริมเพลาลอยแล้วก็ใส่คอกมาครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้เกรด A พรีเมียมเลยครับ แต่แพรวเดินไปด้านนู้นดูให้ให้ดูห้องเครื่องชมภายในหน่อยว่ารถเราสวยไหมเราชมข้างในนะครับ รถสวยมากเลยครับตัวนี้เริ่มต้นดอกเบี้ยที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับ ครับสภาพห้องเครื่องสวยเลยมากครับ อ่ะมาชมคันที่สองนะครับตัวนี้เป็น รีโว สองจุดแปด เจ เหมือนกันแต่เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นไอเป็นแม็กนะครับแต่งแม็กมาแล้วก็เป็น ใส่ กระทะบรรทุกเสริมแหนบเสริมเพลาแล้วก็ใส่คอกมาด้วยครับตัวนี้ แบบประหยัดครับแบบคุ้มเลยครับ วันนี้จะมานำเสนอสามคันนะครับ เป็นรีโวทั้งสามคันเลยครับผม สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถที่ว่า ไม่ต้องไปเสริมแหนบเสริมเพลาเสริมอะไรนะครับตัวนี้คุ้มเลยครับผมอย่างน้อยก็ประหยัดตังค์เราไปประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทครับ เกือบแสนนะครับ ครับจะชมห้องเครื่องเลยครับ เป็นรีโว สองจุดแปด นะครับปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้ สวยนะครับรถสภาพเกรด เอ เหมือนกันตัวนี้ เดี๋ยวชมคันที่สามนะครับ เชิญเลยครับ ตัวนี้จะเป็นรีโว สองจุดสี่ เจ นะครับแต่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ครับ สีขาว ตัวนี้จะใส่เสริม เสริมคอกมาให้ด้วยครับ ไปชมภายในครับภายในสวย ครับ ชมภายในเสร็จครับดูห้องเครื่อง สภาพสวยเลยครับตัวนี้